สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาไปพบกับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่นะฮะ ซึ่งวันก่อนก็พาไปพบกับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ยยุคเก่าแล้ว ซึ่งเหลืออยู่เพียงชิ้นเดียวก็คือพีระมิดในอียิปต์ วันนี้ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่นะฮะ ซึ่งเขามีอีกเจ็ดอย่าง นะฮะ อย่างหนึ่งก็คือ Christ the Redeemer นะฮะ หรือภาษาไทยเรียกว่าพระคริสต์ผู้ไถ่ ถ้าเกิดอ่านตามสำเนียงท้องถิ่นนะก็อ่าน อ่านว่ากริชตูเรเดงโต กริชตูเรเดงโตนะฮะ ก็เป็น สัญลักษณ์ของ พระคริสต์นะฮะ หรือพระ พระคริสต์ ซึ่งอยู่ในบราซิลนะฮะ บราซิลนี่ก็อยู่ในทวีปอเมริกา เป็นอเมริกาใต้นะ ตรงนี้คืออเมริกาเหนือ ลงมาข้างใต้นี่ก็เป็นประเทศ เป็นทวีปอเมริกาใต้ นะครับ แล้วก็อยู่ตรงขอบๆนี้ บราซิลนะฮะ ก็อยู่ในกรุงริโอเดจาเนโรนะฮะ ซึ่งเวลาเราดูหนังนะพวกเจมส์บอนด์หรือหนังเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะมาถ่ายที่นี่กันเยอะ นะก็เป็นเรียกว่าแลนด์มาร์คของแถบนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะประเทศบราซิล ถ้าเกิดใครชอบดูฟุตบอลนะฮะก็จะมีที่เตะบอลเก่งๆก็จะมีบราซิลกับอาร์เจนตินาก็อยู่แถวๆนี้ อาร์เจนตินาอยู่ตรงนี้นะฮะบราซิลอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็เราก็ซูมเข้าไปที่ริโอเดจาเนโร นะฮะ ซูมเข้าไป นะซูมเข้าไปที่ริโอเดจาเนโรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำเป็นสามมิติ นะฮะทำเป็นสามมิติ นี่นะฮะอันนี้ก็คือ ริโอเดจาเนโร นะครับเดี๋ยวผมก็จะหาว่า ตรงนี้อยู่ตรงไหน อย่างว่าเห็นชัดๆกันไปเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับตรงนี้ แล้วก็พอเราเจอกรุงริโอเดจาเนโรแล้วเนี่ยมันจะอยู่ขอบๆตรงนี้ตรงภูเขานี่นะครับตรงภูเขานี่ เราเปลี่ยนเป็นสามมิตินะฮะ ของพระคริสต์ผู้ไถ่นะฮะหรือ Christ the Redeemer นะฮะ ก็คืออยู่บนภูเขาตรงนี้ก็คือตรงนี้ถ้ากดดูนะฮะก็เป็นหน้าถ่ายอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นรูปของพระคริสต์องค์ใหญ่มากเลย นะฮะเดี๋ยวผมก็จะกรอเข้าไปดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ อยู่บนภูเขานะฮะอยู่บนภูเขา เวลาเราดูหนังหลายๆเรื่องเราก็จะเจอ นะฮะนี่บนภูเขานี่นะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ของทาง Google Earth เนี่ยเขาก็ให้ความละเอียดชัดประมาณเท่านี้เอง ก็ไม่ได้ชัดมากนะฮะ แต่ประเดี๋ยวเราก็จะไปบินชมกันเช่นเคยนะฮะ ไปบินชมกันเช่นเคย ผมก็จะบินช้าๆนะให้ชมกันว่า ตรงแถบๆนี้เนี่ยเมื่อมองลงมาจะเห็นวิวอะไรบ้าง ก็เห็นวิวกรุงริโอเดจาเนโรเนี่ยทั่วเลยนะฮะ ก็จะเห็นวิวทั่วเลย อันนี้ก็คือจาก Google Earth นะครับ โอเค เราไปเจอกันใน Flight Simulator ครับ นี่เราเข้ามาในโปรแกรม Flight Simulator แล้วนะครับ วันนี้ก็จะใช้ Velocity นะฮะในการบิน เพราะมันบินได้ช้า ตอนแรกผมลองใช้เครื่องบินบินดูมันเร็วกันไปดูไม่ทันนะก็จะใช้ตัวนี้คล้ายๆโดรนนะฮะ ก็บินเข้าไปดูช้าๆนะฮะ จะได้เห็นกันชัด อันนี้เราก็มาบินลอยอยู่เหนือ กรุงริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลแล้วนะฮะ แล้วก็อย่างที่ผมโชว์ในแผนที่ Google Earth เมื่อกี้เนี้ย ก็มุ่งเข้าไปยังภูเขาที่มันอยู่ตรงหน้าผาตรงนี้นะฮะ ก็ที่เห็นไกลๆลิบๆนั่นฮะ Christ the Redeemer ภาษาไทยก็คือพระคริสต์ผู้ไถ่ ถ้าเกิดเรียกตามภาษาท้องถิ่นก็ กริชตูเรเดงโตนะฮะ กริช กริชตูเรเดงโตนะครับ ก็เป็นประติมากรรมพระเยซูนะฮะตั้งอยู่บนยอดเขากอโกวาดูนะฮะประเทศบราซิล สูง สามสิบแปด เมตรนะฮะโดย พอล ลันดอฟสกี้นะฮะ ประติมากรชาวฝรั่งเศสเชื้อสายโปแลนด์และเป็นผู้ออกแบบนะแล้วก็ เอโตดาซิวากอชตานะฮะวิศวกรชาวบราซิลเป็นผู้ดำเนินการสร้างนะใช้เวลาสร้างทั้งหมดนะห้าปีนะฮะบนยอดเขาเนี่ยก็เรียกว่ามันไม่ใช่ง่ายนะมาสร้างของใหญ่ขนาดนี้บนยอดเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับหนึ่งในเจ็ดนะสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคปัจจุบันนะฮะยุคใหม่แล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเรียวเดจาเนโรถ้าเกิดใครดูหนังบ่อยๆนะฮะจะเห็นฉากนี้ประจำฮะฉากนี้ประจำถ้าเกิดบินมาแถวนี้เห็นรูปปั้นนี้เนี่ยก็จะรู้ว่าอ๋อมาบราซิลแล้วนะครับก็สัญลักษณ์แห่งนี้เนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเรียวเดจาเนโรนะฮะแล้วกลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวบราซิลนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเดินทางมายังตรงนี้เนี่ยล้านแปดแสนคนต่อปีเลยนะฮะก็เรียกว่าเยอะมากๆนะครับก็ความสูงนะฮะของรูปปั้นนี้เนี่ยก็ประมาณ สามสิบ กว่าเมตรนะฮะฐาน แปด เมตร ความสูง สามสิบ เมตร กางแขนกว้างเนี่ยยี่สิบแปด เมตร นี่เราก็มาบินให้ชมกันช้าๆนะฮะก็เรียกว่าเป็นอนุสาวรีย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะฮะก็มีรูปปั้นคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่องค์เล็กกว่าเนี่ยอยู่ที่โปรตุเกสนะฮะเดี๋ยวผมก็เคยไปทำคลิปให้ดูแล้วนะฮะเดี๋ยวไว้ทำละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็รูปปั้นนี้เนี่ยถูกฟ้าผ่าในช่วงที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะฮะตั้งแต่ปี สองพันแปดนะฮะแล้วก็บางส่วนของใบหน้าเนี่ยเกิดความเสียหายนะฮะแล้วก็ต่อมาก็ได้รับการบูรณะนะฮะให้หน้าตาเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ รูปปั้นพระคริสต์ผู้ไถ่บาปนะฮะหรือในภาษาโปรตุเกสก็คืออูกริชตูเรเดงโตนะฮะ ก็เป็นรูปปั้นที่อยู่ เหนือยอดเขากอโกวาดูนะฮะเมืองริโอเดจาเนโร นี่ก็เปิดให้ชมจากใน ห้องคนขับนะฮะว่าถ้าเกิดเราอยู่ในห้องคนขับนี่เราบินไปแถวนั้นเนี่ยจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็เป็นวิวจากมุมสูงนะเพราะว่าเขาเปิดโอกาสให้คนไปเดินตรงฐานได้ นะเราเวลาเรามองลงมาจากมุมสูงเนี่ยเราก็จะเห็นวิวเนี่ย ด้านหนึ่งก็เป็นภูเขาอีกด้านหนึ่งก็เป็นทะเลมหาสมุทรนะครับ ก็จะเป็นวิวที่สวยสดงดงามนะฮะ ก็รูปปั้นเนี่ยก็มีขนาดใหญ่มากแล้วก็เลยกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์หนึ่งในเจ็ด ของสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่นะฮะตั้งแต่ปีเนี่ยสองพันเจ็ด นะ สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคเก่านะฮะก็ตอนนี้เหลืออย่างเดียวก็คือพีระมิดที่เมื่อวานนี้ผมไปบินให้ชมกันนะฮะอย่างอื่นก็ถูกทำลาย เป็นซากปรักหักพังไปหมดแล้วนะฮะไม่เหลือแล้วนะครับส่วนสิ่งมหัศจรรย์ยุคกลางเนี่ยผมก็จะค่อยๆทยอยทำมาให้ดูนะฮะก็อย่างเช่นพวกทัชมาฮาล กำแพงเมืองจีนอย่างเงี้ยนะฮะ หรือโคลอสเซียมนะฮะก็ทำคลิปไว้แล้วนะแต่ยังไม่ได้พาก เดี๋ยวผมก็จะมาพากข้อมูลให้ฟังกันนะฮะแล้วก็จะเอามาลงให้ชมกัน ก็ เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราไปอยู่บนยอด ตรงนี้เนี่ยตรงฐานเนี่ยมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นวิวประมาณนี้นะครับ เป็นวิวของเมืองเรียวเดจาเนโร นะฮะ โอเควันนี้ก็มาบินให้ชมกันตอนนี้ก็จะบินออกแล้วฮะให้ให้เห็นฉากในฉากนี้ในหนังหลายเรื่องมีเยอะนะฮะ ก็ใครอยากจะไปบินชมที่ไหนก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ข้างใต้แล้วกัน เดี๋ยวจะมาบินให้ชมกันนะครับ นี่ก็เป็น ชายฝั่ง นะฮะของกรุงริโอเดจาเนโร มีตึกมากมายเลย นะครับโอเคพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ